สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็พบกับช่องจิ๊กโก๋รถเก่านะครับ มาพบกันอีกคันหนึ่งสำหรับ RC 100นะครับคันนี้ก็ เป็น RC 100นะครับต้องการเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับคันนี้จะเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ เดี๋ยวมาชมว่าคันนี้เราทำอะไรไปบ้างเยอะแค่ไหนก็คันนี้ก็น่าจะเป็นอะไหล่แท้ เยอะนะครับอะไหล่แท้ก็เกือบทั้งคันนะครับ มีบางชิ้นนะครับ บางชิ้นนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราสาธยายให้ฟังมาเริ่มชมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ที่เราเปลี่ยนนี่เป็นของแท้นะครับ อันนี้เป็นของแท้มันจะนิ่มๆของแท้สังเกตง่ายๆคือเป็นนิ่มนะครับอันนี้จะเป็นยางนิ่มๆไม่แข็งกระด้าง ตัวนี้แท้นะอันนี้เป็นของเทียบนะครับ คันเกียร์เป็นของเทียบนะครับขาตั้งนี่เป็นชุดของแท้นะครับอย่างที่บอกว่าแต่ว่า เป็นของแท้จาก โรงงานแต่ไม่ใช่เป็นของ RC นะครับไม่แน่ใจเป็นของอะไรเพราะบริษัทส่งมาให้นะครับ ขาตั้งคู่ เป็นของเก่านะครับทำสีเอาครับน็อตตัวข้างล่างนะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับน็อตพวกนี้ทำเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็ ทำเครื่องแล้วคันนี้ทำเครื่องแล้วนะครับฟิตเครื่องเรียบร้อยนะครับแต่ว่า บางโซ่นี่ผมซื้อจาก ในเพจนะครับแพงมากนะครับบางโซ่นี่จะ600กว่าบาทนะจำไม่ผิดแต่นี้ไม่มีให้อันนี้เป็นของแท้สั่งมาจากบริษัทอันนี้แท้จากบริษัทนะครับอันนี้ก็เป็นของ น่าเป็น จำไม่ได้แท้หรือเทียบนะครับสั่งมานะครับตัวนี้ก็มีขายอยู่ตัวนี้ไม่แพง45 บาทนะครับตัวนี้ก็แพงอยู่นะ600-700นะครับบางโซ่นะครับโซ่สเตอร์ด้านในเปลี่ยนใหม่หมดนะครับโช้คเป็นของ OKD นะครับโช้คเปลี่ยนใหม่นะครับ โช้คเปลี่ยนใหม่หัวน็อตนี่เป็นของแท้นะครับจากบริษัทส่งมานะครับ บริษัทส่งมานะครับ แท้หมดเลยโลโก้ก็มีขายทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาชมอันนี้โลโก้มีขายน็อตนี่แท้นะครับคู่ละ200กว่าบาท เป็นของแท้นะครับน็อตตัวนี้เป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้เลยนะครับ อันนี้ก็ครอบนี่เป็นเทียบนะครับแต่ว่าผมใส่ยางตัวนี้เข้าไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเวลาเราใส่เนี่ยตรงเนี้ย เหล็กมันจะบาดตรงนี้เป็นสีถลอกก็เลยต้องใส่ตัวนี้ไปสติกเกอร์มีขายทั่วไปนะครับสติกเกอร์พวกนี้นะครับอันนี้เราก็ใส่กรองน้ำมันกรองเบนซินไว้เรียบร้อย นะครับบังลมก็เป็นของเทียบน็อตนี่เราก็เปลี่ยนเป็นน็อตแบบนี้นะครับ น็อตเป็นน็อตแบบนี้หมดเลยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับน็อตเป็นน็อตแบบนี้นะครับน็อตสแตนเลสนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านนี้กันอันนี้ก็เป็นของเก่านะครับของแท้นะครับของเดิมที่มันติดรถมาจะเป็นยางนะครับรุ่นนี้เป็นยางผมก็เลยเอาตัวนี้นะครับมันผมมีอยู่แล้วก็เลยใส่ไปชุบใส่เข้าไป แจนี่เปลี่ยนใหม่นะครับน็อตพวกนี้ก็จะเป็นของแท้จาก บริษัทมาให้นะครับ ตัวนี้หางเต่าแท้นะครับน็อตมาเรียบร้อย น็อตแพงมากน็อตแพงมากหางเต่านะนี่ของแท้จากบริษัท อันนี้ก็ยังมีขายอยู่นะ40 บาทนะครับเป็นของแท้จากบริษัทเหมือนกัน อันนี้ติดตัวรถ นะครับ อันนี้ไฟชุดท้ายนี้เป็นของเทียบนะครับ แต่ว่าชิ้นนี้เป็นของแท้นะครับ ชุดสีจะเป็นของแท้หมดนะครับ อันนี้สติกเกอร์ติดที่หลังนะครับสติกเกอร์ก็เป็นของแท้นะครับ เพราะว่าติดที่หลัง เพราะว่าตอนซื้อชิ้นงานมามันไม่มีสีนี้เราก็ต้องมาจัดการเป็นสีใหม่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันด้านนี้นะครับ เบาะก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เบาะยังมีขายอยู่นะครับ เบาะยังมีอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวมาชมด้านนี้นะครับ ก็หางปลาพวกนี้น็อตพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับน็อตเป็นของแท้โรงงานมานะครับ หางปลาเป็นของแท้โรงงานนะครับ พวกนี้ ชุดนี้แท้หมดเลยนะครับ แท้หมดเลยก้านเบรกแท้นะครับก้านเบรกตัวตั้งเบรกแท้นะครับผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่นะครับ ซี่ลวด นะครับซี่ลวดแท้นะครับ วงล้อนะครับ เป็นของแท้หมดเลยนะครับ เป็นล้อเหล็กนะครับ ยางอะไรเปลี่ยนใหม่หมดนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดนะท่อเป็นแท้นะครับ ท่อแท้ท่อเดิมชุบเอา ท่อยังสวยก็เลยชุบได้นะครับ แต่มีบางจุดก็อาจจะไม่สวยนะครับ อันนี้สต็อปเบรกนะครับ ก็เป็นของแท้แบตเตอรี่ก็ใส่เข้าไปแล้วเป็น 12 โวลต์นะครับ นี่ของแท้ที่เห็นนะคันสตาร์ทนะครับ เป็นของเทียบนะครับสตาร์ทตัวนี้เป็นของเทียบนะครับ เป็นของเทียบนะครับ น็อตพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดน็อตนะครับน็อตแท่นเครื่องนะครับ แท้หมดเลยครับ น็อตแท่นเครื่องแท้จากโรงงานนะครับแท้จากโรงงานนะครับ นี่พักเท้านี่ก็เป็นของเทียบนะครับ ของเดิม พังไปแล้วนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ชุบนะตัวนี้ของเดิมแท้แล้วไปชุบเอานะครับบังลมต้องซื้อยี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ผม พลาดไปซื้อบังลมอีกยี่ห้อหนึ่งมาแล้วมันใส่ไม่ได้นะครับ ต้องมีการแก้ไข2ครั้งต้องแนะนำถ้าเป็น RC ให้ซื้อยี่ห้อนี้เท่านั้น เพราะว่ามีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่ายี่ห้อไม่ได้เพราะใส่แล้วไม่ได้ครับมันสั้นกว่า นะครับ ใส่แล้วตรงนี้มันจะเหลือเยอะ ช่องนี้มันจะเหลือเยอะมากนะครับ เหลือเป็นนิ้วเลยครับน่าเกลียดมากนะผมก็เลยต้องเอาทิ้งใช้ไม่ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวมาชม อันนี้กุญแจเนี่ยใหม่นะครับสวิตช์กุญแจเปลี่ยนใหม่นะครับสติกเกอร์พวกนี้ยังมีขายอยู่นะไม่แพงนะครับ อันนี้ชุดนี้เป็นแท้หมดนะครับ สวิตช์แฮนด์เป็นเทียบ อันนี้เป็นแท้นะครับ เป็นแท้นะครับ อันนี้ก็ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ทุกอย่างนะครับติดหมดนะครับ แต่ว่า สภาพ เรือนไมล์ขี้เหร่มากนะครับ ผมไม่กล้าขัดแรงกลัวเข็มหักนะครับ ก็เลยชุดนี้ก็เป็นของเทียบนะครับ แต่ว่าชุดสีเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวมาชมด้านนี้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ แต่น็อตตัวนี้ครับน็อตที่อยู่ตัวนี้ของญี่ปุ่น มันจะตัวละ เป็น100 บาทเลยนะครับ อันนี้กระจกก็โอเคอยู่นะครับ เป็นงานผลิตใหม่แท้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าไฟเลี้ยวเป็นแท้นะครับ ไฟหน้าชุดนี้แท้นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวนี่นะครับ เป็นแท้นะครับน็อตนี่ผมก็แท้นะครับน็อตนี่ก็ซื้ออย่างแท้มาใส่มีขายนะครับ น็อตพวกนี้ยังมีขายอยู่น็อตสกรูพวกนี้มีขายอยู่นะครับตัวนี้ก็ของเดิมนะครับผมเอาโลโก้มาติดไว้ให้ดูเท่ๆนะครับเพราะของเดิมจะไม่มีนะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็น็อตพวกนี้มีขายอยู่นะครับผมใช้น็อตใหม่หมดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ เหล็กตัวนี้ก็คือเป็นของเดิมชุบเอานะครับเพราะว่าเวลาไปซื้อของเทียบมาแล้วมันจะใส่ตรงนี้ยากนิดนึงครับก็แนะนำเอาของแท้ไปชุบเอา นะครับพวกนี้ก็ใส่แล้วกุญแจคอก็นะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นแท้นะครับซูซูกินะครับ สังเกตเห็นได้ซูซูกิแพงอยู่ครับ300กว่าบาท360 บาทนะครับ นี่ก็เปลี่ยนแล้วชุดนี้แท้หมดนะครับแท้ทั้งหมด ครับอย่างที่เห็นงานแท้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพวกสายพวกนี้แท้หมดนะครับ น็อตพวกนี้แท้หมดนะครับ สายแท้หมดนะครับ ทุกอย่างใช้ได้บางโคนนะครับ มีชิ้นเทียบคือตัวนี้บางโคนแท้เหมือนจะไม่มีจำหน่ายแล้วกับตัวนี้นะครับกับตัวนี้จะเป็นของเทียบนะครับ นอกนั้นทั้งคันมีหมดครับชุดสีของ RC จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวก็มาชมเนี่ยใต้นี้นะครับก็ยิงสายเรียบร้อยนะครับ มีการยิงสายเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาชมใต้ท้องเครื่อง นะครับว่าเรา ก็อย่างที่บอกนะครับรายละเอียดผมก็ เน้น 70% นะครับสำหรับลูกค้า FC ที่ส่งรถให้ผมทำก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ประมาณ 70% นะครับอันนี้ก็มีโลโก้หน่อยหนึ่งติดให้เท่ๆนะครับ เพราะว่า RC 100 ผมไม่มีนะครับมือโช้คพวกนี้ก็แท้หมดนะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ พร้อมส่ง FC นะครับคันนี้จาก อำเภอท่าปานะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับก็พร้อมส่งวันนี้นะครับ ก็ สำหรับรถทุกท่านที่ส่งมาแล้วก็รอผมนิดนึงนะครับผมกำลังเร่งทำนะบางคันก็มีปัญหาตรงนู้นตรงนี้ครับ นะครับปัญหาที่ทำเนี่ยบางท่านที่ส่งมาไม่รู้หรอกครับปัญหามันมีอะไรบ้างพอแล้วเราประกอบนะครับอย่างคันนี้ครับ แฮนด์มันคดมานะครับประกอบใส่ไปแล้วก็ต้องรื้อใหม่เพราะว่ามันคดหน้ามันทิ่มลงนะครับก็เลยต้องแก้ใหม่นะครับเพราะว่ารถเก่าอย่างนี้แหละครับมันไม่สามารถใส่ปุ๊บมัน 100% ได้นะครับมันก็เลยต้องมาเสียเวลาแก้บ้างอาจจะมีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับตามหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับอย่างที่ผมพยายามเน้นเลยนะครับรถผมสร้างได้แค่ 70% นะมีรอยบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ 100% นะครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ